ครับ สวัสดีครับ ผมก้าไทยเอเวอเรสต์จากจังหวัดเชียงรายอำเภอพญามังรายนะครับ อันนี้มาอยู่บ้านป่าหมื่นครับ เป็นน้าของพี่วัดปีเนครับ นี่ใส่ปุ๋ยของเอเวอเรสต์เข้าไปมั้งครับ นี่ กอขอหกสูงนี่นะครับ
เรากำลังต้องเจ้า
โอ้เนาะ กำลังตั้งต้องครับ ก่อคือเนาะ <laughs> เนาะเก้าเปียงอกผมสูง180นะครับพอแล้ว
เห็นแล้วมันยากเนาะ
ยังคือเลยครับยังงามเลย นี่
ปุ่นผ้าอยู่บนท้ายกันอยู่บนสูงท้ายอ่ะ
เนาะ โอ้ อันนี้ใส่ไปกี่เตือแล้วครับปีปุ๋ย
นี่เลย ใส่ไปเตี๋ยเดี๋ยวอยู่ครับนี่
เดี๋ยวอยู่
เอเวอเรสต์ ใจสองกำลังเข้ามันนี่กันนี่
กำลังเข้ามันมาตั้งต้องเลยเนาะ
ใจสองนี่กันนี่ นี่ดอกสองเข้ามัน
เดี๋ยวรอบหน้ามาพอเข้าออกลูกแล้ว <laughs> มาขอเข้าออกงวง เนี่ยครับ โอ้งามขนาด
อยู่บนสูงเนาะที่
เดี๋ยวผมขึ้นหอเนาะ นี่ครับก่อใหญ่ก่องามขนาดอะ นี่ใส่ปุ๋ยครับเป็นตะกี้ใส่เหลือจากสวนยางนะครับเนาะ
เดี๋ยวจะสัญญาณครับนี้
เอามาใส่เข้าตัวเอง นะครับ
สัญญาณมาเข้า
นี่ แบ่งใส่นาเข้าส่วนหนึ่งผลออกมาตามนี่เลยนี่ โอเคครับ ขอบคุณครับ